ญาติมิตรสหาย แม้แต่ทรัพย์สมบัติที่เราบอกว่าเป็นของเรานี้ ในปัจจุบันนี้จะติดตามไปเป็นที่พึ่งของเราในอนาคตไม่ได้โยม เราต้องแปลสภาพของสิ่งเหล่านี้ ให้เป็นที่พึ่งของเราในอนาคต ก็ต้องเอาทรัพย์ภายนอกทั้งหลายนี่มาเปลี่ยนสภาพให้มันเป็นทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายในคือบุญเท่านั้นจะตามไปเป็นที่พึ่งของเราในโลกหน้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พระมุนีนาถเจ้าพระองค์ใดผู้ทรงกระทำกรรมอันกระทำได้ยากอย่างยิ่ง พระองค์ทรงสละเวลา สั่งสมอบรมพระบารมีนับได้หลายโกฏิกัปเพื่อประโยชน์แก่ชาวโลก ข้าพเจ้าขอน้อมไหว้พระมุนีนาถเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า ขอน้อมไหว้แด่พระธรรมอันเป็นธรรมที่พระมุนีนาถเจ้าพระองค์นั้นบูชาแล้ว เป็นธรรมที่นำสัตว์ผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะออกจากทุกข์ ขอน้อมไหว้แด่พระสงฆ์ผู้ดำรงอยู่ในมรรคและผลผู้สมบูรณ์ด้วยคุณมีศีลเป็นต้น ขอถวายความเคารพ พระมหาเถระเพื่อนสาธมิกทุกรูปทุกท่าน ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลายที่มาร่วมกันปรารภบุญกุศลในช่วงภาคเช้าของวันนี้ สัพเพสัตตามริสสันติ มรณันตังหิชีวิตัง ยถากัมมัง ขมิชชันติ ปุญญปาปะพลูปาคา นิรยังปาปกัมมันตา ปุญญกัมมาจะสุขติง ตัสมา กะเรยะกัลยาณัง นิจยังสัมปรายิกัง ปุญญานิปรโลกัสมิง ปติฏฐาโหนติปาณินัง
ก็ <coughs> ขออนุโมทนาในส่วนกุศลที่ญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมกันปรารภในช่วงภาคเช้าของวันนี้ ได้ร่วมกันนำภัตตาหารมาถวายแก่คณะพระสงฆ์หมู่ใหญ่ที่มาร่วมกันในงานมุทิตาสักการะ และก็งานรำลึกถึงคุณของโยมอาจารย์ปราณี สำเริงราช
พวกเราเป็นศิษยานุศิษย์ที่ได้ อาศัยคำสอน ของพระพุทธเจ้าที่อาศัยโยมอาจารย์ได้นำมา บอกกล่าวให้ได้ร่วมกันประพฤติ เมื่อมาระลึกถึงคุณของโยมอาจารย์ก็ร่วมกันแสดงออก เรียกว่า กตัญญูกตเวทิตา พวกเราก็เลยมาร่วมกันแสดงความกตัญญูที่มีต่ออาจารย์ ร่วมกันเจริญกุศลกัน แล้วก็จะได้อุทิศส่วนกุศลเหล่านี้ ให้โยมอาจารย์ได้ร่วมอนุโมทนา วันนี้อาตมาภาพใน นามผู้เป็นตัวแทนคณะสงฆ์มากล่าวสัมโมทนียคาถา ก็จะหยิบยก สาระธรรมสักเล็กน้อยที่มีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกมากล่าวสู่กันฟัง เมื่อกี้อาตมาภาพได้กล่าวคาถา ขึ้นมาว่าสัพเพสัตตามริสันติมรณันตังหิชีวิตังเป็นต้น คาถานี้พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ปรารภพระเจ้าปเสนทิโกศล พระเจ้าปเสนทิโกศล เป็นพระราชาผู้ มีพระราชศรัทธาใน พระพุทธศาสนา มีความเลื่อมใสอย่างยิ่งในพระพุทธเจ้า มีครั้งหนึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศลเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ใช้พระโอษฐ์ของพระองค์จูบตรงที่พระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้า แสดงออกซึ่งความเลื่อมใสอย่างยิ่งในพระองค์ วันหนึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศลได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ได้ตรัสถามว่ามหาบพิตร พระองค์มา จากไหนมีเรื่องอันใด พระราชาได้ กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระอัยยิกาของข้าพระบาท ก็หมายถึง พระเจ้าตาพระเจ้าปู่ประมาณนั้นนะ เป็นผู้แก่เฒ่าล่วงกาลผ่านวัยแล้ว มีอายุถึง120ปีตอนนี้ ได้ส่งทิวงคตแล้ว ถ้าหากพอจะเป็นไปได้ หากว่าข้าพระบาทสามารถที่จะ แลกเอามาได้ซึ่งชีวิตของพระอัยยิกา ด้วยช้างแก้วก็ตามม้าแก้วก็ตามด้วยบ้านสวยก็ตามด้วยชนบทก็ตาม ข้าพระองค์ก็จะแลกเอามา กำลังสื่อว่าถ้าหากว่าใช้ช้างแก้วม้าแก้ว บ้านสวยหรือชนบทปลายแดนที่ใดที่หนึ่งแลกเอาชีวิตของ พระอัยยิกาของพระองค์กลับมาได้เนี่ยก็จะทำ นะ
พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่ามหาบพิตร สัตว์ทั้งหลายมี ความตายเป็นธรรมดามีความตายเป็นที่สุด ไม่สามารถที่จะล่วงพ้นความตายไปได้เลย พระราชาได้สดับ พระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ได้ตรัสว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญคำนั้นตรัสได้ชอบแล้วถูกต้องแล้วพระเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าเลยบอกว่ามหาบพิตร เปรียบเสมือนกับ ภาชนะดินเผา ที่มันสุกแล้วก็ตามไม่สุกก็ตาม ภาชนะดินทั้งหมดทั้งมวลล้วนมีความแตกทำลายเป็นที่สุดสันใด ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็มีอุปมาฉันนั้นเหมือนกัน มีความตาย เป็นที่สุดมีความตายเป็นธรรมดาไม่สามารถก้าวล่วงความตายไปได้ พระองค์ได้ตรัสแบบนี้ แล้วก็ได้หยิบยกคาถาขึ้นมากล่าวว่าสัพเพสัตตามริสันติ มรณันตังหิชีวิตัง ยถากัมมังคมิสสันติปุญญปาปะพลูปคา นิรยังปาปกัมมันตาปุญญกัมมาจะสุขติง ตัสมากริยกัลยาณังนิจยังสัมปรายิกังปุญญานิ ปะโลกัสมิงปฏิฐาหนติปานินัง แปลว่า สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จักต้องตาย เพราะชีวิตนี้มีความตายเป็นที่สุด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นเทวดาไม่ว่าจะเป็นพรหม ไม่ว่าจะเป็นคนมั่งคั่งไม่ว่าจะเป็นคนอนาถา ไม่ว่าจะเป็นนักปราชญ์บัณฑิตมีปัญญามากหรือคนโง่เขลาเบาปัญญา ทุกคน ต้องตายทั้งหมด ไม่มีใครเลยที่จะไม่ตาย สัพเพสัตตามริสันติสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจักต้องตายมรณันตังหิชีวิตังเพราะชีวิตนี้มีความตายเป็นที่สุด พวกเราท่านก็เหมือนกัน พวกเราทั้งหมดทั้งมวลจักต้องตายไม่ช้าก็เร็ว จักต้องตายกันทั้งหมด ตายแล้วไปไหนล่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าเลยตรัสว่ายถากัมมังคมิสสันติ ปุญญปาปะพลูปคา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจะต้องไปตามยถากรรม จะต้องไปตามกรรม ปุญญปาปะพลูปคาจะเข้าถึงบุญผลของบุญและบาปที่ตนเองได้กระทำไว้ นิรยังปาปกัมมันตาปุญญกัมมาจะสุขติง บุคคลใดทำกรรมชั่วเอาไว้ย่อมเข้าถึงนรกส่วนผู้ทำกรรมดีย่อมเข้าถึงสุคติ กรรมเท่านั้นเป็นตัวชี้ว่าเราจะไปที่ไหน ต้องไปตามอำนาจของกรรม หากเราทำกรรมดีเอาไว้เราก็จะเข้าถึงผลของกรรมดีจะเข้าถึงสุคติ แต่ถ้าหากกรรมชั่วมันได้โอกาสส่งผล เราก็ต้องเข้าถึงผลของกรรมชั่วนั้น เข้าถึงนรกเป็น ที่สุด คำว่านรกนี่นะ มาใน พระคาถาก็จริงแต่คนทำกรรมชั่วแล้วไม่ได้เข้าถึงนรกอย่างเดียวใช่ไหม ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานได้ไหม ได้ เกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายได้ทั้งนั้นแหละ แต่ว่าภพภูมิที่ต่ำที่สุดคือนรกพระผู้มีพระภาคเจ้าเลยบอกว่าย่อมเข้าถึงนรกก็หมายถึงอบายภูมิทั้งหมด คนทำกรรมชั่วจะเป็นอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็เลยตรัสต่อไปว่าตัสมากริยกัลยาณัง นิจยังสัมปรายิกัง ปุญญานิปะโลกัสมิงปะติฏฐาหนติปานินังเพราะเหตุนั้นแหละนักปราชญ์ผู้มีปัญญารู้อย่างนี้แล้ว ควรที่จะกระทำแต่กรรมที่ดีงามสั่งสมไว้ในภพหน้า เพราะอะไร เพราะบุญทั้งหลายเท่านั้นเป็นที่พึ่งของเหล่าสัตว์ อย่างอื่นไม่มีโยม ไม่มีเลย อย่างอื่นจะตามไปเป็นที่พึ่งของหมู่สัตว์ในโลกหน้าไม่มีโยม เช่นเดียวกัน ญาติทั้งหลายเหล่าใดมิตรทั้งหลายเหล่าใดในอดีตจะตามมาเป็นที่พึ่งของเราในปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ ญาติมิตรสหายแม้แต่ทรัพย์สมบัติที่เราบอกว่าเป็นของเรานี้ ในปัจจุบันนี้จะติดตามไปเป็นที่พึ่งของเราในอนาคตไม่ได้โยม เราต้องแปลสภาพของสิ่งเหล่านี้ ให้เป็นที่พึ่งของเราในอนาคต ก็ต้องเอาทรัพย์ ภายนอกทั้งหลายนี่มาเปลี่ยนสภาพให้มันเป็นทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายในคือบุญเท่านั้นจะตามไปเป็นที่พึ่งของเราในโลกหน้า พวกเรามีความตายเป็นที่สุดกัน ถึงจะมีความสุขแค่ไหน ก็ต้องตายอยู่ ไม่จำเป็นต้องพูดถึงคนที่มีความทุกข์ มีเรื่องเรื่องหนึ่งเคยเกิดขึ้น ในสมัยพุทธกาล มีเทพบุตรตนหนึ่งชื่อว่าสุพรหมเทพบุตร สุพรหมเทพบุตรเนี่ยมีนางอัปสรเป็นบริวาร 1,000 ก็มีปกติไปเที่ยวใน สวนนันทวัน สวนนันทวันนี่เป็นสวนที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งเข้าไปแล้วจะได้รับความสุขความเพลิดเพลิน เลยได้ชื่อว่าสวนนันทวัน เวลาพวกเทวดาใกล้จะตายเนี่ยเขาก็จะนำตัวเข้าไปที่สวนนันทวันได้รับความสุขความสำราญแล้วก็ลืมแม้กระทั่งความตายเลย เป็นสถานที่ที่มีสุขมาก เช่นเดียวกันสุพรหมเทพบุตรพร้อมด้วยนางอัปสรอีก 1,000 นางก็เข้าไปใน สวนนันทวันนั้น นางอัปสร500ก็ขึ้นไปบนต้นไม้ สอยดอกไม้ให้ร่วงลงมา นางอัปสรอีก500ก็ รับดอกไม้นั้นมาร้อยเป็นพวงมาลัยไปบำรุงบำเรอสุพรหมเทพบุตร ถามว่าทำไม จำเป็นต้องขึ้นไปที่ต้นไม้ด้วยเมื่อเทวดามี วิปากฤทธิ์แค่นึกน้อมให้กิ่งดอกไม้นั้นกิ่งต้นไม้ น้อมลงมาก็สามารถจับเอาได้แล้วแล้วก็เอาดอกไม้มาได้แล้ว ก็บอกแล้วในส่วนเบื้องต้นว่าสวนนันทวันเป็นสวนแห่งความเพลิดเพลิน เป็นที่เล่นที่สนุกของพวกเทวดา ด้วยความอยากเล่นด้วยความอยากสนุกอยู่ ก็เลยเป็นปีนขึ้นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุก บางพวกก็ร้องรำทำเพลงไปสนุกสนาน ความตายที่เราเรียกกันว่าอุปเฉทกกรรมเนี่ย ตายเพราะกรรมเข้าไปตัดรอนเนี่ยมันก็ไปพรากชีวิตของเทวดาจำนวน500นางให้หายไปในพริบตาเดียว นางอัปสรที่เคยมีพันนางนี่หายไป500น่าแปลกไหม ทำไมถึงตายพร้อมกันขนาดนั้น พวกเราเคยเห็นแมลงเม่าไหม เห็นพวกปลวกที่เขาฉีดยาฆ่าปลวกไปทีเดียวตายหมดเลย มันเป็นเรื่องน่าแปลกไหมโยม ไม่น่าแปลกเลยนะ เพราะฉะนั้นนางอัปสรตายพร้อมกัน500นางก็เป็นเรื่องธรรมดาที่สุดอยู่ เพราะเขาทำกรรม มาคล้ายๆกันและ ถึงเวลาตายพร้อมกันอย่างนั้น นางอัปสร500นางตาย ทีนี้สุพรหมเทพบุตรก็มาพิจารณาดูเอ๊ะทำไม นางอัปสร รู้สึกบางตาลงไปก็ใคร่ครวญพิจารณา ก็เห็นว่านางอัปสร500นางนั้นจุติจากความเป็นเทพธิดาแล้วไปเกิดใน อเวจีมหานรก ความสะดุ้งกลัวมันเกิดขึ้น ความสะดุ้งกลัวมันเริ่มเกิดขึ้นแล้วว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นไปได้เป็นเทวดาที่เสวยสุขอยู่ดีๆนี่นะ เพลิดเพลินอยู่ดีๆกลับกลายต้องตกนรกได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นก็เลยใคร่ครวญมาหาตัวเองเริ่มกลัวตายบ้างแล้ว ใคร่ครวญมาหาตัวเองพร้อมด้วยบริวารอีก500นาง รู้ว่า ตนเองพร้อมด้วยนางอัปสรอีก500นางจะต้องเข้าถึงนรกภายใน7วันข้างหน้านี้ ตัวเองก็จะตายทีเนี้ย เป็นยังไงโยมรู้ว่าตัวเองจะตาย คนเป็นมะเร็ง <laughs> แล้วรู้ว่าอีก1เดือนคุณจะตาย เป็นยังไงโยม ความทุกข์มันเกิดขึ้น ความรักตัวมันมีอยู่แล้วใช่ไหม ความทุกข์อันมีกำลังมันก็เกิดขึ้น คนบางพวกถ้าหากว่ามีความทุกข์เกิดขึ้นก็จะแสวงหาทางพ้นทุกข์แบบของตนเอง บางพวกก็ไปดื่มสุรายาเมา บางพวกก็ต้องไปหา ทรงเจ้าเข้าผีใช่ไหมโยม ไปหาอะไรเครื่องสะเดาะเคราะห์สะเดาะนามต่อชะตาต่อชีวิต แบบนี้ แต่ว่าโยม มันเป็นไปไม่ได้เลย ที่การกระทำเหล่านั้นจะเป็น สิ่งที่บำบัดความทุกข์และทำไม่ให้ตาย นะสุพรหมเทพบุตรก็เหมือนกันโยม เกิดความโศกเศร้าเสียใจอย่างหนัก แต่ยังดีที่คิดถึงพระศาสดาได้ ก็นึกถึงว่ามีใครบ้างเนาะที่จะบำบัดความทุกข์ของเราได้ เว้นเสียจากพระศาสดา พระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วไม่มีใครหรอกจะบำบัดความทุกข์ของเราได้ สำนวนไทยยังใช้ได้ตลอดโยมไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา เคยได้ยินกันจนชินหูเนาะ ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา คนบางคนอาศัยความตายของคนอื่นทำให้ตนสังเวชได้ คนบางคนอาศัยความตายของตัวเองทำให้ตนสังเวชได้ นี่คนที่มีปัญญานะ สำหรับคนที่ไม่มีปัญญา ไม่สามารถทำความสังเวชสลดใจให้เกิดขึ้นได้ สุพรหมเทพบุตรนี่เกิดความสังเวชใจแล้วกลัวต่อความตายแล้วกลัวจะเข้าถึงนรก พร้อมด้วยบริวารอีก500นางเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถวายบังคมแล้วก็ยืนอยู่ในที่สมควร กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญจิตนี้สะดุ้งอยู่เป็นนิจ ใจนี้สะดุ้งอยู่เป็นนิจ เมื่อมีกิจคือความทุกข์เกิดขึ้นแล้วหรือยังไม่เกิดขึ้นก็ตาม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าหากว่าความไม่สะดุ้งกลัวมีอยู่ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงตรัสบอกแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด ทุกข์หนักแล้ว ไอ้คำว่าสะดุ้งนี่หมายถึงความทุกข์หนักในใจมันเกิดขึ้น เกิดขึ้นตอนไหนล่ะ ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อายุกี่ปี โยมสุภาพร36 ล้านปี ของมนุษย์ อยู่มา36 ล้านปีไม่เคยสะดุ้งกลัวเลยโยม7 วันสุดท้ายนี่มันเกิดความสะดุ้งกลัวขึ้นมา เพราะอะไรเพราะความตายมันปรากฏแล้ว ความตายของบริวารของคนใกล้ตัวมันปรากฏความตายของตัวเองมันก็ปรากฏ มันเลยมีความสะดุ้งกลัวเกิดขึ้น ก็เลยเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าเลยกราบทูลแบบนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าก็เลยตรัสว่า นานยตระโพชฌังคะตปาสา นานยตระ อินทริยสังวรา นานยตระ สัพพนิสสัคคา โสตถิงปัสสามิปานินัง แปลว่าเว้นเสียจาก โพชฌงค์เว้นเสียจากตบะ เว้นเสียจากการสำรวม สังวรอินทรีย์ เว้นเสียจากการสลัดออกจากสิ่งทั้งปวง เรายังไม่เห็น ความสวัสดีของ หมู่สัตว์เลย นะ ความสวัสดีที่จะได้ ของหมู่สัตว์นี่นะ จะได้เว้นเสียจากการเจริญโพชฌงค์การบำเพ็ญตบะ การเจริญอินทรีย์สังวรเว้นเสียจาก การบรรลุถึงพระนิพพานนี่ไม่มีแล้วพระองค์ตรัสอย่างนี้ นะ เพราะฉะนั้นการเจริญโพชฌงค์การเจริญตบะ การสำรวมสังวรอินทรีย์และการสลัดออกจากสิ่งทั้งปวงนี้เท่านั้นที่จะทำความ สวัสดีให้เกิดขึ้นแก่หมู่สัตว์ ถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าจะตรัสว่าการเจริญโพชฌงค์มาเป็นเบื้องต้นก็ตาม แต่แท้ที่จริงแล้วบุคคลต้องมีอินทรีย์สังวรก่อนโยม อินทรีย์สังวรเป็นหนึ่งในจาตุปริสุทธิศีล เมื่อเจริญอินทรีย์สังวรเจริญสติขึ้นมาแล้วนี่นะ มันก็จะเป็นปัจจัยให้ศีลทั้งสี่นั้นบริบูรณ์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นปฏิโมกขสังวรศีล อินทรียสังวรศีลอาชีวปริสุทธิศีลหรือปัจจยสันนิสิตศีล ศีลทั้งหมดก็จะบริบูรณ์เมื่อศีลบริบูรณ์แล้ว บุคคลอาศัยตบะคือ การสมาทานธุดงคุณ การสมาทานธุดงคุณนี้เป็นชื่อของตบะในพระสูตรนี้ แล้วเจริญโพชฌงค์วิปัสสนาเกิดขึ้น ก็จะบรรลุถึง พระนิพพานได้ พระนิพพานเป็นชื่อของสัพพานิสักขะในสูตรนี้ การสลัดออกจากสิ่งทั้งปวง ตามความเป็นจริงแล้วการสลัดออกจากสิ่งทั้งปวงที่พวกเราทำกันอยู่โดยเฉพาะคณะพระเจ้าพระสงฆ์ สละอะไรมาบ้างอยู่ สละบ้านสละเรือน สละทรัพย์สมบัติ สละบุตรภรรยาสละ ชื่อเสียงเกียรติยศออกมาบวชเป็นบรรพชิต หวังพ้นไปจากทุกข์ ก็มีการสลัดแล้วนะ เริ่มสละมาตามลำดับ แต่บางครั้งบางคราเข้ามาในบวรพุทธศาสนาแล้วมันกลับไปยึดติดสิ่งอื่น ยึดติดสิ่งอื่นเอาละถึงเราจะละบ้านละเรือนออกมาแล้วแหละละบุตรภรรยาออกมาแล้วแหละ กลับไปมีสิ่งอื่นที่ทำให้ยึดติดพ้นจากทุกข์ได้ไหม ไม่ได้โยม นะ ปรากฏว่า โดยมากเป็นอย่างนั้นแม้แต่ตัวพวกเราเองก็เหมือนกันเรากำลังมาติดในชื่อเสียงหรือเปล่า กำลังมายึดติดในสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือเปล่า สละบุตรสละภรรยาออกมาก็จริงแต่มายึดติดกับโยมอุปถากก็เป็นไปได้ใช่ไหม นะยึดติดในกุฏิก็ได้นะ สละบ้านเรือนออกมา สละหน้าที่การงานทางโลกอาจจะมายึดติดในหน้าที่การงาน ของคณะพระสงฆ์ก็ได้ นะ สงสัยเครื่องเสียงมีปัญหา มันล้วนแล้วแต่เป็นไปได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้น การสละออกมาแค่นี้ไม่เพียงพอ ต้องมีการเจริญสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูดมานี้ อินทรีย์สังวร ธุดงค์คุณ เจริญโพชฌงค์เมื่อเจริญโพชฌงค์ก็ชื่อว่าเจริญอริยมรรค อริยมรรคเจริญขึ้นไปเรื่อยๆจนปัญญาที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิทำหน้าที่ รู้แจ้งพระนิพพาน ก็จะประหารกิเลสได้ พระนิพพานจึงเป็นชื่อของธรรมที่สลัดออกจากสิ่งทั้งปวง พวกเรานี่เนี่ยชื่อว่าผู้สละสิ่งเล็กน้อยออกมากัน แต่การจะสลัดออกจากสิ่งทั้งปวงพ้นไปจากทุกข์ ต้องมีพระนิพพาน พระนิพพานเท่านั้นเป็นธรรมเครื่องสลัดออกจากทุกข์ สุพรหมเทพบุตรฟังคาถานี้จบลงบรรลุเป็นพระโสดาบันอยู่ ไม่ต้องไปอบายแล้ว อานิสงส์ของการที่บุคคลได้เข้าใกล้พระศาสดาอยู่ดีไหม ฟังธรรมครั้งเดียวบรรลุเป็นพระโสดาบันปิดประตูอบาย ไม่ต้องเข้าถึงอบายอีกแล้ว นะแต่พวกเรา ไม่มีอัธยาศัยถึงขนาดนั้นที่ฟังธรรมและจะบรรลุต้องอาศัยอะไรล่ะ อาศัยการเจริญคุณธรรม ชั้นเบื้องต้นทานศีลการสำรวมอินทรีย์ไปเรื่อยๆโยมไต่เต้าขึ้นไปเรื่อยๆท้ายที่สุดก็จะบรรลุถึงมรรคผลนิพพานได้ แต่ทีนี้การเจริญคุณธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งมันจะเกิดขึ้นได้เนี่ย มันต้องอาศัยกัลยาณมิตร เนาะโยมอาจารย์ปราณีสำเริงราช ก็ชื่อว่าเป็นกัลยาณมิตรของพวกเรา เอาแหละพระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์เป็นกัลยาณมิตรของพวกเราอย่างแท้จริง แต่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็ล่วงลับดับขันไปแล้วเราได้โยมอาจารย์นี่แหละ เป็นกัลยาณมิตรผู้ชี้นำวิธีการประพฤติปฏิบัติ ให้พวกเราได้ดำเนินนำมาประพฤติปฏิบัติดำเนินตาม การเจริญคุณธรรมเหล่านี้ ถามว่าต้องทำที่ไหนเข้าห้องกรรมฐานไหม หรือว่าต้องไปสถานที่วิเวกอย่างใดอย่างหนึ่งที่ใดที่หนึ่งไหม ก็ไม่ใช่ทั้งหมด พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ในจรสูตรอังคุตตรนิกายจตุกกนิบาต พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย บุคคล เดินอยู่ก็ดียืนอยู่ก็ดีนั่งอยู่ก็ดีนอนอยู่ก็ดี ถ้าหากว่าอกุศลวิตกคือกามวิตกตรึกถึงกามคุณห้า วิหิงสาวิตก พยาบาทวิตก ความโกรธ ความพยาบาทมาดร้าย ความคิดปองร้ายคนอื่นมันเกิดขึ้นแล้ว ภิกษุหรือบุคคลนั้นรับเอามัน ไม่พยายามเพื่อละเพื่อคลายเพื่อสลัดมันทิ้ง เรากล่าวว่าภิกษุนี้เป็นผู้ไม่มีความเพียรอันแรงกล้า ไม่มีความเกรงกลัวต่อบาปอกุศล เป็นผู้มีความเพียรต่ำทรามอยู่ พระพุทธเจ้าบอกว่าคุณจะนั่งอยู่ที่ไหนก็ตามแหละ ห้องกรรมฐานก็ตาม ยืนอยู่ก็ตาม เดินจงกรมอยู่ก็ตาม นอนอยู่ก็ตาม ถ้าหาก คุณรับเอาอกุศลวิตกทั้งหลายเข้ามา คุณไม่ชื่อว่าผู้ปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์เลย ชื่อว่าคุณเป็นคนเกียจคร้าน ดูสิโยม นั่งหลับหูหลับตาอยู่ เดินจงกรมทั้งวี่ทั้งวัน แต่ว่าพระองค์บอกว่า คนเกียจคร้าน เพราะอะไร เพราะรับเอาอกุศลวิตก แต่ในทางตรงกันข้ามล่ะ ภิกษุใดจะยืนเดินนั่งหรือนอนอยู่ก็ตาม เมื่ออกุศลวิตกเหล่านี้มันเกิดขึ้น มันปราศจากไม่ได้นะโยมนะ มันต้องเกิดขึ้นแน่นอน เพราะเรายังมีกิเลสกันอยู่ พระองค์เลยบอกว่าเขาพยายามเพื่อจะละเพื่อคลายเพื่อสลัดมันทิ้ง เพื่อไม่ให้มี บุคคลนี้เรากล่าวว่าเป็นผู้มีความเพียรอันแรงกล้า เป็นผู้มีความเกรงกลัวต่อบาป เป็นผู้ที่ปรารภความเพียร มีจิตตั้งมั่นไว้ชอบ เพราะฉะนั้นอยู่ตรงไหนก็ตามอยู่ ทุกที่เป็นสถานที่ปฏิบัติ แต่ว่าห้องกรรมฐานก็ตามป่าก็ตามเรือนว่างก็ตาม มันจะสัปปายะ กว่าสถานที่อื่นอยู่ สมมุติโยมอยู่บ้าน เดี๋ยวลูกน้อยก็ ร้องไห้เข้ามาหา เดี๋ยวก็มีเรื่องราวนี้เรื่องราวนั้นที่คนเข้ามาหา มันวุ่นวาย ใจมันก็เต็มไปด้วยอกุศลวิตกที่มันเกิดขึ้น แต่ถ้าพีกลายออกมาวิเวก ได้เข้าห้องกรรมฐานบ้าง ได้อยู่ป่าบ้าง ที่สถานที่เงียบสงัดบ้าง การที่จะปรารภความเพียรให้ถึงที่สุดทุกข์นั่นก็มีมากกว่าอยู่ นะ มูลนิธิปานีสำเริงราชก็เลยมีการ ทำห้องกรรมฐานขึ้นมา เพื่ออะไร เพื่อให้โอกาสแก่คนที่ ต้องการที่จะประพฤติปฏิบัติสะดวกขึ้น ไม่ต้องวุ่นวายกับใคร มีการประพฤติปฏิบัติได้ โดยสะดวกติดต่อกันเรื่อยๆได้ อันนี้เป็นสิ่งที่โยมอาจารย์ฝากไว้ให้พวกเรา พวกเราผู้เป็นศิษยานุศิษย์ก็ต้อง ดำเนิน เดินต่อเดินตาม สืบต่ออยู่ สืบต่อปณิธานที่โยมอาจารย์ได้ทำไว้ พวกเราเป็น ลูกศิษย์ลูกหาก็ต้องร่วมกันรักษาเอาไว้นะ แล้วก็ทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป บัดนี้พวกเรามาแสดงออก ซึ่งความกตัญญูรู้คุณของโยมอาจารย์ โดยการมาทำบุญ ฟังธรรม สนทนาธรรม การให้ทานเป็นต้น เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้โยมอาจารย์ แต่อาตมาคิดว่าสิ่งที่โยมอาจารย์ต้องการให้พวกเราทำยิ่งกว่านั้นก็คือการปฏิบัติ โยมอาจารย์ต้องการให้พวกเรานี่ปฏิบัติ เพื่ออะไรล่ะ ให้ทานยังไม่พ้นทุกข์อยู่ พ้นทุกข์ไม่ได้นะ ให้ทานเฉยๆพ้นทุกข์ไม่ได้ ต้องมีการประพฤติปฏิบัติ หากพวกเราอยากตอบแทนคุณอาจารย์ เราก็ควรที่จะหาเวลาประพฤติปฏิบัติกันบ้าง อาจารย์ว่าถ้าหากโยมอาจารย์รับรู้ว่าพวกเรากำลังปฏิบัติ เพื่อที่จะตอบแทนคุณของโยมอาจารย์ โยมอาจารย์คงจะยินดีมากเลยเนาะ อันนี้ก็ขอฝากปกิณกสารธรรมในช่วงภาคเช้าของวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ เวลาก็พอสมควรแล้ว ก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของคณะครูบาอาจารย์ พระเจ้าพระสงฆ์ ตลอดถึงญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้ตั้งจิตตั้งใจมาร่วมกันบำเพ็ญกุศลในครั้งนี้ ขอให้บุญกุศลที่เกิดขึ้นในครั้งนี้จงเป็นปัจจัยให้ทุกคนทุกท่าน จงเป็นผู้มีปัญญาญาณในอันจะแทงตลอดพระสัทธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้บรรลุถึงมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้นี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ